สวัสดีครับเพื่อนๆ เนื่องด้วยผมได้มีโอกาสวาดรูปองค์พ่อปู่ศรีสุทโธถวายวัดที่อยู่แถวบ้าน และท่านเจ้าอาวาสก็พูดเปรยๆมาว่าอยากได้รูปย่าอีกองค์ เพื่อมาวางไว้คู่กัน ได้ยินดังนั้น ผมเลยลั่นสัจจะวาจาว่าอยากจะวาดถวายให้ และนั่นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ และผมก็ได้ถือโอกาสทำการ challenge ตัวเองไปในตัวด้วย ว่าจะใช้เวลาสักกี่วันในการวาดรูปภาพในครั้งนี้ ไปดูกันเลยครับ ในวันที่หนึ่งผมได้ทำการร่างภาพไว้บนกระดาษแผ่นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะลงวาดภาพในเฟรมใหญ่ โดยผมจะเริ่มร่างภาพรวมให้เสร็จก่อน จากนั้นก็จะทำการเก็บรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของหัว ลงมายังลำตัว และหลังจากนั้นก็จะทำการตัดเส้นด้วยสีอะคริลิกออกสีส้มๆหน่อย ในวันที่สองผมจะตัดเส้นเก็บรายละเอียดด้วยสีอะคริลิกในส่วนของลำตัวและเครื่องประดับ และตัดเส้นภาพรวมทั้งหมดของภาพ ในวันที่สาม หลังจากตัดเส้นเก็บรายละเอียดภาพรวมทั้งหมด เสร็จแล้วก็จะมาทำการลงสีกันครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าวาดรูปแค่นี้ทำไมถึงใช้เวลานาน คือผมอยากจะบอกว่าผมใช้เวลาวาดแค่ตอนที่ผมเลิกงานเท่านั้น เพราะตัวผมเองมีงานประจำอยู่แล้ว เลยค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อย เอาละครับ เรามาลองลงสีกันเลย โดยผมจะเริ่มลงสีท้องฟ้าก่อนนะครับ ท้องฟ้าผมจะใช้เป็นท้องฟ้าสีชมพู ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับรูปภาพพ่อปู่ที่ก่อนหน้านี้ผมวาดไว้ ท่านจะได้อยู่ใต้ผืนฟ้าผืนน้ำเดียวกัน ในวันที่สี่ผมจะมาเริ่มลงสีในส่วนของหัวและเครื่องประดับ โดยผมจะลงสีเหลืองไว้ก่อนแล้วค่อยทาสีทองลงไป เพื่อที่สีทองจะได้สว่างขึ้นครับ วันที่ห้าผมจะลงสีตัวคลื่นของแม่น้ำ ค่อยๆเก็บรายละเอียดของคลื่นแต่ละคลื่น ไล่น้ำหนักสี ลงเงา ลงแสง เหมือนน้ำที่กำลังกระเซ็นและกำลังเคลื่อนไหวครับ เข้าวันที่หก ผมเริ่มเก็บรายละเอียดตรงลำตัวและไล่น้ำหนักสี เข้าสู่วันที่เจ็ด ผมเริ่มวาดเกล็ดพญานาค โดยเริ่มจากส่วนหัวลงมาที่ลำตัว เก็บงานให้เสร็จสมบูรณ์ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ รวมแล้วใช้เวลาในการทำงานไป เก้า วันครับ เมื่อภาพวาดเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาเดินทางไปถวายกันครับ ครับผมและเราก็มาถึงที่แล้วนะครับ ที่วังปู่ศรีสุทโธอภิราช ก่อนจะนำภาพไปถวาย เราก็ไปทำการไหว้พระไหว้องค์พ่อปู่แม่ย่ากันก่อนนะครับ ว่าเรามาถึงแล้ว และนี่ครับ ภาพวาดที่เราจะนำไปถวายกันครับ ตามผมมาเลย ความสุขของคนเรามันต่างกัน ความสุขของผมนั้นคือการที่ผมได้ทำอะไรอย่างอิสระ ทำในสิ่งที่ชอบ พอได้ทำอะไรที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ผมสัมผัสได้ถึงความสุข สว่าง สบายใจ นี่แหละหนาที่เขาเรียกว่าบุญ